ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยอันมีคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ คุณของมารดาบิดาคุณของครูบาอาจารย์ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่บรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน วันนี้อาตมาภาพก็จะได้มา เล่านิทานชาดก ในการแสดงพระธรรมเทศนาพื้นเมืองเหนือ เรื่องของกำพร้าวัวทองวันนี้เดินทางมาถึง กันที่10หลังจากที่ผ่านมานั้นท่านทั้งหลายก็ได้ฟังเรื่องราวเป็นช่วงเป็นตอนมาโดยตลอด เรื่องราวมาถึงตอนที่ พระเทวทัต ซึ่งในอดีตก็เคยผูกใจเจ็บผูกอาฆาตกับสมเด็จพระบรมศาสดามาตลอดทุกภพทุกชาติ เป็นการที่ โกรธแค้นฝังลึกข้ามภพข้ามชาติ มาถึงตอนที่เจาะจงระบุเอาว่ามีภพใดบ้างชาติใดบ้างที่เคย จ้องปองร้ายทำร้ายพระพุทธองค์มาตลอดเวลา เรื่องราวนั้นก็ตั้งแต่เป็นพ่อค้า ต่อมาภพอื่นชาติอื่นที่ว่าพระเทวทัต เกิดเป็นนายพรานพระพุทธองค์เกิดเป็นช้าง พระเทวทัตก็หมายปองที่จะฆ่าช้างเพื่อที่จะตัดงาในภพอีกต่อมาก็คือพระเทวทัตนั้นปล่อยช้างนาราคีรีซึ่งเป็นช้างที่ตกมันได้เข้ามาเพื่อที่จะทำร้ายพระพุทธองค์ โดยที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ยช้างตกมันวิ่งมาถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็หมอบลงช้างตกมันได้หมอบลงแล้วก็ถวายความเคารพก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เทวทัตนั้นทำไม่สำเร็จในภพต่อๆมาก็มีอีกใกล้ที่สุดก็คือในภพที่พระพุทธองค์เสวยพระชาติหรือว่าเกิดเป็นพระเวสสันดรพระเทวทัตก็เกิดเป็นชูชก แล้วก็เป็นขอทานแล้วก็มาขอกันหาชาลีพระโอรสพระธิดาทั้งสองไปเพื่อเอาไปทำร้ายเอาไปทุบตีและพอในภพชาติปัจจุบันที่พระสมณโคดมที่ตรัสรู้แล้วพระเทวทัตก็ยังมาเป็นปฏิปักษ์มาเป็นปรปักษ์มาเป็น เนื่องจากว่าผูกใจเจ็บในการข้ามภพข้ามชาติ จนมาถึงชาตินี้เนี่ยก็เคยทำสิ่งที่เรียกว่าการลงมือทำร้ายพระพุทธองค์ด้วยการให้นายขมังธนูนะเอาธนูมายิงพระพุทธเจ้าแต่ ว่าลูกธนูนั้นพอมาถึงพระพุทธองค์ที่เป็นพระอรหันต์หมดสิ้นกิเลสตัณหาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลูกธนูทั้งหลายกลายเป็นดอกไม้เข้ามาบูชาพระพุทธบาทถึง3ครั้งมาถึงตอนนี้เรื่องราวของกำพร้าวัวทองที่ทำให้กำพร้าวัวทองนั้นได้รับความลำบากอีกครั้งหนึ่งก็คือพระราชาซึ่งกลับมาเกิดเป็นพระเทวทัตนี่แหละพระราชาบาปก็ได้สั่งให้กำพร้าวัวทองไปเกี่ยวข้าว ข้าวที่สั่งให้ปลูกเป็นพื้นที่จำนวนกว้างมากสุดลูกหูลูกตาซึ่งคนนับหมื่นนับแสนถึงจะทำสำเร็จได้แต่ว่าพระราชาต้องการที่จะฆ่ากำพร้าวัวทองก็เลยให้ทหารไปทำเคียวนะที่ทำจากครั่ง ซึ่งไม่มีความคมไม่มีความแข็งแรงไม่มี เรียกว่าไม่มีคุณภาพอะไรเลยเนี่ยแล้วก็บังคับบอกว่าให้กำพร้าวัวทองนะไปเกี่ยวข้าวให้เสร็จภายใน1วันเมื่อได้รับคำสั่งความสั่งที่ไม่เป็นธรรมสำหรับพระราชาที่คิดไม่ดีสั่งให้ทำในสิ่งที่ผู้คนทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้กำพร้าวัวทองก็ถือเคียวไปแล้วก็เดินทางไปนะเดินร้องไห้พลางไปมันเป็นบาปเป็นกรรมอะไรนักหนาที่จะต้องมาเจอกับพระราชาที่ต้องอาฆาตตลอดเวลาเป้าหมายจริงๆก็คือทำให้สำเร็จก็คือจะประหารนั่นแหละฆ่าทิ้งเสีย สั่งทหารเลยถ้าทำไม่เสร็จให้ฆ่าทิ้งกำพร้าวัวทองก็ถือเคียวไปแล้วก็เดินร้องไห้ไปถึงที่ที่เคยปลูกข้าวเอาไว้ ข้าวก็เป็นสีทองเหลืองอร่ามเรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมที่จะเกี่ยวกำพร้าวัวทองก็ก้มหน้าก้มตาใช้เคียวที่ทำจากครั่งเนี่ยที่ไม่มีความคมไม่มีความแข็งแรงอะไรเลย เกี่ยวข้าวไปทีสองทีก็เคียวก็หักกำพร้าวัวทองก็ไม่รู้จะทำอะไรกันนั่งร้องห่มร้องไห้แต่ว่าไม่เคยมีคิดปองร้ายไม่เคยคิดพยาบาทไม่เคยคิดอาฆาตพระราชาแม้แต่น้อยได้แต่อ้อนวอนร้องไห้อ้อนวอนเทวดาอ้อนวอนพระอินทร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเนี่ยตอนนี้ถ้าเราทำไม่ได้แน่ให้เกี่ยวข้าวทั้งหมดให้เสร็จภายในวันเดียวทำไม่ได้แน่เราต้องตายแน่ๆก็อ้อนวอนขอเทวดาขอพระอินทร์พระพรหมพระยายมราชทั้งหลายทันใดนั่นเองที่นั่งของท้าวสักกะเราเรียกกันว่าแท่นปันดุกัมพลศิลาอาสน์ที่นั่งของพระอินทร์ก็ปกติที่เคยนั่งสบายที่เคยนุ่มนิ่มเนี่ยก็ มีอาการแข็งแล้วก็ร้อน ทำให้พระอินทร์รู้ว่าต้องมีเรื่องอะไรที่มันผิดปกติแน่ พระอินทร์พันตาเนี่ยพระสหัสเนตรก็เลยเล็งลงมาดูที่โลกก็เห็นว่าอ๋อ เจ้าตัวเล็กอีกแล้วนั่งร้องไห้อีกแล้ว พระอินทร์ก็เลยแปลงกายนะแปลงกายเป็นชายชราพระอินทร์นี่จริงๆก็คือเป็น วัวเขาทองนั่นแหละก็ได้มาสนทนากันว่าเนี่ยได้รับคำสั่งจากพระราชามาบอกว่าให้เกี่ยวข้าวให้เสร็จภายในวันเดียวพระอินทร์ทราบเรื่องราวแล้วก็เนรมิตนะเนรมิตข้าวแป๊บเดียวเท่านั้นปรากฏว่าเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยหมดเลยนะที่รวมไปถึงภูเขาทั้ง3ลูกพระอินทร์ใช้ฤทธิ์นะฤทธิ์พระอินทร์ซึ่งมีมากเนี่ยช่วยน้องชายเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ก็เลยสนทนากันว่าขอบคุณกล่าวขอบคุณกันแล้วก็พระอินทร์ก็เสด็จกลับเมืองสวรรค์ด้านกำพร้าวัวทองเมื่อเห็นว่าข้าวเรียบร้อยดีแล้วก็เดินทางเข้าไปกลับเข้าไปเข้าเฝ้าพระราชาพระราชาทราบข่าวนะบอกว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ตกใจด้วยโกรธด้วยนะทำได้ยังไงนี่เป็นอุบายที่เราจะฆ่าแล้วนะยังทำไม่สำเร็จอีกนะ ให้ทหารไปดูทหารไปดูซิมันเกี่ยวข้าวเสร็จหรือยังนะ ทหารทั้งหลายพากันไปตรวจงานก็บอกว่าเรียบร้อย เสร็จทุกอย่างข้าวเรียบร้อยแล้วเกี่ยวหมดไม่เหลือพระราชาก็ให้รางวัลเป็น ก้อนข้าวประมาณเท่าลูกหมากเป็นรางวัล บอกว่าแค่ไม่ให้ตายแค่นั้นเอง หลังจากนั้นก็พยายามคิดหาอุบายอีกคราวนี้พระราชาก็ให้ขวานที่ทำจากครั่งมาอีกอันหนึ่งแล้วก็สั่งเอามาอีกนะ ให้เจ้าหนูกำพร้าวัวทองเนี่ย เธอจะต้องไปสร้างยุ้งฉางเพื่อจะเก็บข้าวเนี่ยข้าวที่เกี่ยวเอาไว้เนี่ยมันต้องมีที่เก็บมอบขวานที่ทำจากครั่งให้ไปอีกอันนึงบอกว่าให้ไปทำยุ้งฉางเพื่อจะเก็บข้าวเนี่ยข้าวที่เธอเกี่ยวเอาไว้เนี่ยต้องเก็บให้หมดแล้วก็ต้องทำให้เสร็จด้วย สร้างเสร็จแล้วขนข้าวเข้าไปใส่ให้เต็มให้หมด อย่าให้เหลือถ้าเหลือแม้แต่เม็ดเดียวเธอก็ต้องตายอยู่ดีประหารอย่างเดียวพระราชาสั่งกำพร้าวัวทองก็ถือขวานไปแล้วก็ร้องห่มร้องไห้อีกเอ๊ะนี่มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรนักหนานี่ที่เราจะต้องมาเจอกับ เรื่องราวที่ไม่เป็นธรรมนะแต่ก็ไม่ได้อาฆาตมาตร้ายอะไรกับพระราชาองค์นี้นะ คิดว่าได้รับคำสั่งมาแล้วต้องทำให้ได้เราจะทำยังไงให้ทำได้นั่นคือปัญหาเดินทางไปถึงที่ที่จะสร้างยุ้งฉางก็เอาขวานที่ทำจากครั่งเนี่ยจะเอาไปตัดไม้เพื่อจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่จะทำยุ้งฉางที่จะเก็บข้าวเนี่ย ปรากฏว่าขวานก็หักฟันได้ทีสองทีขวานก็หักหักแล้วไม่รู้ทำไงก็นั่งร้องไห้อีกนั่งร้องห่มร้องไห้ทำยังไงเนี่ยอย่างนี้วันนี้ฉันยังไงฉันก็ตายแน่เพราะทำไม่ได้แน่นะก็นั่งร้องไห้แล้วก็อ้อนวอนไปถึงเทวดาอีกอ้อนวอนไปถึงพระอินทร์พระพรหมพญายมราชทั้งหลายใครก็ได้มาช่วยฉันทีเถอะไม่งั้นฉันตายแน่ด้วยความที่เป็นผู้มีบุญญาธิการปุเพกตะปุญญาตาความเป็นผู้ที่มีบุญไว้กระทำไว้แล้วในชาติในปางก่อนก็ทำให้พระอินทร์ท้าวสหัสเนตรก็ล่วงรู้ได้อีกว่าเจ้ากำพร้าวัวทองกำลังเดือดร้อนนะที่นั่งแสดงอาการร้อนแล้วก็แข็ง ก็เลยเสด็จลงมาอีกถามเจ้าหนูเป็นอะไรอีกล่ะเจ้ากำพร้าวัวทองนี่ก็บอกพระอินทร์ว่าเนี่ยพระราชาสั่งให้มาสร้างยุ้งฉางและต้องทำให้เสร็จภายในวันเดียวด้วยถ้าไม่เสร็จตายอย่างเดียวพระอินทร์ทราบดังนั้นก็เนรมิตนะใช้ฤทธิ์ของพระอินทร์เนี่ยเนรมิตยุ้งฉางที่จะเอาไว้เก็บข้าวเนี่ยพร้อมกันนั้นก็ได้นำข้าวเข้าไปบรรจุเอาไว้ข้าวเปลือกที่เกี่ยวมาได้เนี่ยเอาไปไว้ในยุ้งฉางเรียบร้อยหมดด้วยฤทธิ์ของพระอินทร์เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วพระอินทร์ก็ได้ลากลับสู่เมืองสวรรค์ด้านกำพร้าวัวทองก็ดีใจสิเอางานเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงรีบกลับไปกราบทูลพระราชาว่าบัดนี้เนี่ยข้าน้อยได้ทำยุ้งฉางเรียบร้อยแล้วพร้อมที่เก็บข้าวเข้าไปเอาข้าวเปลือกเข้าไปเก็บจนเต็มยุ้งฉางไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียวนะเรียบร้อยแล้วพระราชาได้ยินก็ตกใจอีกโกรธอีก เอ๊ะจะทำยังไงให้มันตายให้ได้นี่เจ้าตัวนี้นี่เจ้าตัวเล็กตัวนี้คู่อาฆาตกันเนี่ย จะทำยังไงให้มันตายให้ได้ก็คิดหาอุบายหลายๆอย่างหลายๆครั้งเนี่ย ไม่สำเร็จสักครั้งนะพอได้มาระยะหนึ่งก็ได้ออกอุบายอีกบอกว่าคราวนี้เป็นเรื่องที่บุคคลทั่วไปจะทำได้ยาก ที่ผ่านมาก็คือทำได้ยากอยู่แล้วเนี่ย คราวนี้พระราชาให้ขวานที่ทำจากครั่งเนี่ยไม่มีความคมไม่มีความทนทานและแข็งแรงอะไรเลยเนี่ยมอบให้กับกำพร้าวัวทองแล้วบอกว่าเธอจะต้องไปสร้างปราสาทสูง7ชั้นพร้อมกับเตรียมข้าวของเครื่องใช้ให้พร้อมที่จะเข้าไปอยู่ได้เลยและต้องทำให้เสร็จภายใน1วัน อันนี้เป็นคำสั่งของพระราชาที่โหดร้ายมากกำพร้าวัวทองก็ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกแล้วเอาอีกแล้วเหรอเราจะต้องเจออีกแล้วเหรอแบบนี้นะเมื่อไป รับขวานที่ทำจากครั่งแล้วเนี่ยก็เดินทางไปที่ที่จะสร้างปราสาทให้เป็นปราสาทกลางน้ำนะปราสาทกลางน้ำสูง7ชั้นเมื่อไปเดินทางไปใช้เวลาเดินทางไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเนี่ยไปถึงสถานที่ที่จะทั้งแล้วก็ ไปดูไม้ดูอะไรที่ว่าอุปกรณ์ทั้งหลายที่จะทำเอาขวานที่จะทำจากครั่งนี่แหละ เอาไปฟันต้นไม้ฟัน2ทีนะที2ทีขวานหักอีกกำพร้าวัวทองก็นั่งอยู่ริมตลิ่งริมฝั่งก็นั่งร้องห่มร้องไห้อีก วันนี้ยังไงเราก็คงไม่รอดเราคงต้องตายแน่ๆนะที่ทำเป็นประจำก็คืออ้อนวอนให้เทวดาช่วยนะ ก็จึงกล่าวคำอธิษฐานกล่าวคำอ้อนวอนเรียกร้องขอให้เทวดาทั้งหลายว่าข้าแต่องค์พระอินทร์นะครุฑนาคน้ำ เทวดาทั้งหลาย ที่มีฤทธิ์มีเดชได้โปรดมาช่วยข้าพเจ้าด้วยบัดนี้เนี่ยได้รับคำสั่งที่ไม่เป็นธรรมพระราชาสั่งให้มาสร้างปราสาทเนี่ยภายในวันเดียวถ้าทำไม่เสร็จจะถูกพระราชาประหารเนี่ย คำอธิษฐานคำอ้อนวอนต่างๆด้วยความเป็นผู้ที่มีกตปุญญาตาก็คือผู้ที่มีบุญในภพในชาติปางก่อนทำให้เสียงและคำอธิษฐานต่างๆของกำพร้าวัวทอง ไปถึงดินแดนที่ ดินแดนของเทพดินแดนของพรหมดินแดนของเทวดาทั้งหลายทั้งครุฑทั้งนาค และก็ สัตว์ในป่าหิมพานต์ ที่เป็นเขตแดนของมนุษย์ในภพในภูมิหนึ่งเนี่ยก็ได้ยินได้ฟังคำอธิษฐานทั้งหลาย ทันใดนั้นเองพญาครุฑ ได้ยินแล้วก็ บอกให้บริวารทั้งหลาย พากันเดินทางมานาคทั้งหลายก็พากันเดินทางมาโดยปกติแล้วเขาบอกว่าครุฑกับนาคเนี่ยไม่ถูกกันถ้าเจอที่ไหนก็จะทำสงครามต่อสู้กัน แต่คราวนี้ได้รวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ครุฑมาประมาณ 10,000 นะนาคมาประมาณ 100,000 รวมตัวกันมาเนี่ยมาตามคำอธิษฐานของกำพร้าวัวทอง รวมถึงสัตว์ป่าในหิมพานต์ทั้งหลายก็พากันเดินทางมารวมตัวกัน ที่บริเวณริมฝั่งที่กำพร้าวัวทองได้นั่งร้องไห้อยู่ต้องมีการประชุมกันแล้วทีนี้ว่า เมื่อกำพร้าวัวทองเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเป็นผู้มีบุญได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็เลยจะมารวมใจกันสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือกับกำพร้าวัวทอง แล้วตอนที่10นี้พญาครุฑพญานาคทั้งหลายที่เดินทางมารวมกันแล้วเนี่ยจะช่วยอย่างไรกำพร้าวัวทองจะรอดตายหรือไม่ นะด้วยการสร้างปราสาทกลางน้ำสูง7ชั้นเนี่ย จะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามในตอนที่ 11 เป็นตอนต่อไปวันนี้ก็จบตอนที่ 10 แต่เพียงเท่านี้ ท้ายที่สุดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญยึดมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกคนทุกประการ ขอเจริญพร